สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมีหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง B and O มาให้ดูครับกับตัวของ Beoplay E สิบ ครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่มีดีไซน์ที่แตกต่างไปจากเดิมมากๆนะครับเมื่อเทียบกับหูฟัง True Wireless ของทาง B and O ก่อนหน้านี้เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวของ Beoplay E สิบ เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับติดตามครับ โอเคครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องของตัว Beoplay E สิบ ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องชื่อของหูฟังตัวนี้ครับผมเชื่อว่าคนจำนวนไม่น้อยครับที่เห็นชื่อหูฟังตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านว่าตัวของ E สิบ ครับเพราะว่าทาง B and O เนี่ยใช้ตัว X ตรงนั้นนะครับก็อาจจะออกเสียงเป็น Beoplay EX หรือเป็นตัวของ Beoplay X อะไรแบบนั้นไปเลยก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยตัว X ที่ทาง B and O ใช้เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขโรมันที่แทนค่าเลขสิบนะครับเพราะฉะนั้นชื่อเป็นทางการของเขาเนี่ยก็คือตัวของ B and O Beoplay E สิบ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็น E แล้วก็เลขสิบไปเลยตรงนั้นนะครับทีนี้มาต่อกันในเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องของดีไซน์หูฟังตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกประหลาดใจมากผมเองก็เช่นกันตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับดีไซน์ของหูฟัง B and O เนี่ยกับตัวของ อี แปด หรือตัวของ อี คิว เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวของ True Wireless ที่เป็นกลมๆมนๆแล้วก็ใส่เข้าไปในหูเลยใช่ไหมครับแต่กับตัวของ อี สิบ ตัวนี้ดีไซน์มันจะมีเป็นก้านลงมานิดนึงครับมันทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่แวบแรกเนี่ยอาจจะมีบางคนคิดว่ามันคล้ายๆกับตัวหูฟัง AirPods ของทาง Apple ตรงนั้น ซึ่งผมเองก็เช่นกันที่เห็นแวบแรกเนี่ยเฮ้ยดีไซน์มันคล้ายๆกับตัวของ AirPods เลยตรงนั้น เรื่องของดีไซน์เนี่ยว่าชอบไม่ชอบสวยไม่สวยเนี่ยอันเนี้ยก็แล้วแต่คนเลยครับสำหรับส่วนตัวผมเองที่เห็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้ใช้งานมาระยะนึงเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหชอบแบบสุดโต่งหรือไม่ชอบแบบสุดโต่งนะครับรู้สึกว่ากลางๆซะมากกว่ารู้สึกว่าโอเคดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่าไม่คุ้นเคยก็จริงแต่คือพอใช้ใช้ไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ทีนี้มาดูในด้านการใช้งานแล้วก็เรื่องการฟังเพลงของหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะครับเริ่มต้นเนี่ยกับการสวมใส่หูฟังตัวนี้นะครับพอหยิบขึ้นมาจากกล่องเนี่ยโอเคว่าด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบมีก้านยื่นลงมาเนี่ยตรงนี้ก็หยิบจับสะดวกกว่าหูฟังรุ่นอื่นๆที่ผ่านมาของทาง B and O ครับแล้วก็เวลาที่ใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยเอาเอาแวบแรกเลยเนี่ยพอ feeling แรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องการบล็อกเสียงก่อนที่จะฟังเพลงนะครับอันนี้คล้ายๆกับตัวของ Beoplay อี คิว รุ่นก่อนหน้านี้ครับคล้ายๆกันเลยแบบ feeling ตอนที่ใส่เข้าไปอ่ะคล้ายๆกัน แล้วก็การเกาะหูเวลาที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเอาว่ามันเกาะอยู่ไหมมันโอเคไหมมันลื่นหลุดไหมตรงนี้สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมใช้ตัวจุกยางที่เป็นสายกลางเนี่ยใส่เข้าไปผมไม่ได้มีอาการที่แบบเอ้ยหูฟังมันจะเลื่อนหลุดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็การควบคุมตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะ Touch Control ที่บริเวณโลโก้ของตัว B and O ที่บริเวณหูฟังตรงนี้นะครับเท่าที่ผมได้ใช้งานเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเร็วเกินไปเวลาที่แตะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีการหน่วงการ delay แต่อย่างใดเวลาที่แตะนะครับการแตะเนี่ยก็สามารถทำได้ทั่วๆไปนะครับก็คือแตะหนึ่งครั้งอ่ะเปลี่ยนเพลงอ่ะหยุดเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะกดค้างที่หูฟังด้านขวา เพื่อเพิ่มระดับเสียง กดค้างที่หูฟังด้านซ้าย เพื่อเพิ่มระดับเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่เริ่มต้นฟังเพลง ตรงนี้ครับด้วยความที่ตัวหูฟังมี เอ เอ็น ซี เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยยังต้องชื่นชมตัวของ B แอนด์ โอ อยู่ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมได้ test ตัว อี คิว เนี่ยแล้วผมเคยพูดถึงเนี่ยว่าเป็นหูฟังที่มีตัวของ เอ เอ็น ซี เนี่ยแล้วก็มันตัดเสียงเนี่ยมันโอเคว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับตัวหูฟังอื่นก็จริงแต่คือมันได้ความสงัดเข้ามา ซึ่งตัวของ E สิบ ตัวเนี้ยก็ได้แบบเดียวกับตัว อี คิว ครับ คืออาจตัดเสียงรบกวนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ความรู้สึกมันจะมีความเงียบความสงัดเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นข้อดีที่เป็นไฮไลท์สำคัญของตัว Beoplay E สิบ ตัวนี้นะครับ ส่วนการฟังเพลงด้วยหูฟังตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมไม่ได้ตั้งค่า Equalizer ใด ๆ เลยนะครับ เป็นค่า Standard ที่ทาง B แอนด์ โอ ทำมาอยู่แล้วตั้งแต่แกะกล่องนะครับ แล้วก็ใช้อย่างเดียวก็คือตัวของ เอ เอ็น ซี นะครับที่แบบเราอยากรู้ว่ามันทำได้เงียบยังไงบ้างตอนที่ใช้ฟังเพลงนะครับ เบื้องต้นในเรื่องเสียงของตัวหูฟัง Beoplay E สิบ ตัวนี้นะครับ ก็คือเสียงมีความใหญ่แล้วก็มีความหนาอย่างที่สังเกตได้ตั้งแต่ครั้งแรกครับ character เสียงคล้ายๆกับตัวของ อี คิว มากครับ แล้วก็ในเรื่องของตอนที่ฟังเพลงตอนที่แบบใช้งานเนี่ยคือผมเปิดตัวของ เอ เอ็น ซี เนี่ยเพื่อดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวของ เอ เอ็น ซี เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ตัวของ เอ เอ็น ซี หรือการตัดเสียงรบกวนเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบโอ้ตัดเสียงรบกวนออกไปได้มากที่สุด หรือจะตัดเสียงน้อยๆ ก็สามารถทำได้เราสามารถตั้งค่าส่วนนี้ได้จากในแอปของทาง B แอนด์ โอ นะครับ โดยรวมในเรื่องของเสียงถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบ character เสียงในเบื้องต้นว่าแบบเฮ้ยเสียงมันดูใหญ่ไปเสียงมันดูแบบมิติมันดูแบบโอ้โหแน่นเกินไปอ่าเราอาจจะไม่ชอบในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าในส่วนนี้เนี่ยได้จาก Equalizer ในตัวแอปของทาง B แอนด์ โอ เช่นกันครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้ในยุคใหม่นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการใช้คุยโทรศัพท์ของหูฟังตัวนี้นะครับ ลองไปดูนะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยไมโครโฟนทำได้ดีแค่ไหนยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรากำลังทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Beoplay E สิบ นะครับหรือตัว E สิบ เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยของทาง B แอนด์ โอ นะครับซึ่งผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ในห้องนะครับลักษณะที่เป็น work from home นะบรรยากาศจะเงียบมีเสียงแอร์อยู่ข้างบนนิดนึงแค่นั้นลองดูเรื่องคุณภาพเสียงนะครับเวลาที่เราใช้ตัวหูฟังในการสื่อสารในการคุยโทรศัพท์นะครับในการประชุมออนไลน์ต่างๆเนี่ยว่าคุณภาพเสียงเวลาที่อยู่ในบรรยากาศลักษณะที่อยู่ในห้องเงียบๆแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างนอกกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนจากเมื่อกี้นะครับที่เราลองเนี่ยก็คือเป็นตัวของการลองจากที่อยู่ในห้องใช่ไหมก็เป็นห้องเงียบตอนนี้เราออกมาริมถนนนะครับเราลองดูเรื่องคุณภาพเสียงของตัวหูฟัง Beoplay E สิบ ตัวนี้นะครับว่าเวลาที่เราอยู่ในบรรยากาศเนี้ยเวลาที่เราออกมาข้างนอกแล้วเราเดินริมถนน คุยโทรศัพท์ไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ลองดูว่าเรื่องไมโครโฟนเนี่ย ประสิทธิภาพเป็นไงบ้างนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กำลังมาทดสอบตัวของไมโครโฟนของหูฟัง Beoplay อี สิบ นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้เราทำไปก็คืออยู่ในบรรยากาศที่เงียบๆใช่ไหมครับตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกครับ บรรยากาศจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเงียบ แต่คือข้างบนผมเนี่ยจะมีก่อสร้างอยู่อย่างที่เห็นกันเนี่ยลองดูนะครับเรื่องคุณภาพเสียงเมื่อกี้เนี่ยจริงมันมีเสียงเหมือนเขาเลื่อยเหล็กหรืออะไรอยู่เนี่ย ผมไม่ทราบจริงว่าที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมันได้ยินชัดไหมแต่คือผมได้ยินค่อนข้างชัดนะครับลองดูว่า มันมีการตัดเสียงรอบข้างออกไปยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กำลังมาทดสอบหาตัวของไมโครโฟนของหูฟัง Beoplay อี สิบ นะครับเอ่อก็หลังจากที่เมื่อกี้เราทำไปก็คืออยู่ในบรรยากาศที่เงียบๆใช่ไหมครับตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกนะครับ บรรยากาศจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเงียบ แต่คือข้างบนผมเนี่ยจะมีก่อสร้างอยู่
ที่ผมทำทดสอบให้ดูนะครับก็พยายามทำจำลองว่าแบบในแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอได้เนี่ยกับตัวหูฟังเวลาที่เราใช้งานแล้วก็เราอยากใช้ตัวไมโครโฟนพูดคุยเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นในสถานการณ์แรกเนี่ยก็คืออยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็มีเสียงแอร์อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยแล้วก็ในสถานการณ์ที่สองสถานการณ์ที่สามเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่มีเสียงรบกวนนะครับประสิทธิภาพเสียงก็ทำได้ตามที่เห็นกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือในสถานการณ์ที่สามที่มีเสียงก่อสร้างอยู่อันเนี้ยตัวของหูฟังเนี่ยก็มีการตัดเสียงรบกวนตอนที่เราเดินคุยอยู่ข้างๆเสียงรบกวนตรงก่อสร้างไปด้วยลองดูอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยว่าในสถานการณ์ตอนที่คุยเนี่ยพอใช้หูฟังเสียงรอบๆข้างเสียงก่อสร้างเนี่ยมันจะลดลงแต่คือพอปรับมาเป็นตัวของเสียงที่มาจากไมโครโฟนตอนที่ผมต่อกับกล้องเนี่ยเราจะได้ยินเสียงไซต์ก่อสร้างอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นข้อดีของตัว
ก็หลังจากที่เมื่อกี้เราทำไปก็คืออยู่ในบรรยากาศที่เงียบๆใช่ไหมครับตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกนะครับ
Beoplay อี สิบ นะครับที่สามารถกรองเสียงรอบๆข้างได้อยู่พอสมควรทีเดียวครับส่วนแบตเตอรี่ของหูฟังตัวนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราฟังเพลงโดยที่ไม่เปิดตัวของ เอ เอ็น ซี หรือการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเราจะสามารถใช้งานฟังเพลงเนี่ยได้สูงสุดต่อเนื่องประมาณ แปด ชั่วโมง ต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งครับแต่ถ้าเปิดตัวของ เอ เอ็น ซี เนี่ยจะลดลงมาเหลือที่ หก ชั่วโมงต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัวกล่องของเขาเนี่ยสามารถชาร์จรวมๆกันใช้ฟังเพลงไปชาร์จไปเนี่ยได้รวมกันสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงครับแล้วก็การชาร์จแบตของเขาก็คือสามารถทำได้ทั้งผ่านตัวของสาย ยู เอส บี-C นะครับหรือถ้าใครมีแท่นชาร์จที่เป็นตัว wireless เนี่ยก็สามารถวางชาร์จที่เป็นลักษณะ wireless ได้นะครับโดยรวมเท่าที่ผมได้ใช้หูฟังตรงนี้เนี่ยเอาจากความรู้สึกผมเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือตัวของ Beoplay อี คิว ก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่าคนละดีไซน์กัน character เสียงเหมือนกันเรื่องการตัดเสียงรบกวนทำได้ดีเหมือนเหมือนกันรวมถึงเรื่องตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยก็เป็น character เดียวกันเลยครับตรงนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยครับว่าเราชอบดีไซน์ไหนระหว่างตัวของ Beoplay อี สิบ ตัวใหม่อันนี้หรือเราชอบดีไซน์ของตัว Beoplay อี คิว ก่อนหน้านี้ครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของตัว Beoplay อี สิบ นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงทั้งในเรื่องดีไซน์หรือถ้าได้ไปลองมาแล้วเนี่ยมาบอกเล่าเก้าสิบมันได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงกันบ้างนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ